เราต้องไปตัดไม้เราเพื่อน
แล้วตรงเลเวลคือตรงไหนวะ
ตรงเลเวลอะลองหันมันจะมีไอ้
อ๋อเออ เออว่ะ มันคืออัปเดตใหม่ฮะถ้าไม่ผิดอ่ะกู หรือไม่มันคือเฮียเหรอใช่ไหมเนี่ย
เพื่อนเหรอมันคือเพื่อน
เหรอ
เขามึงลองอ่ะลองขยับลองขยับอ่ะลองขยับ
อ๋อเออเพื่อนเพื่อนเออมันคือเพื่อน เออว่ะยังไม่ต้องหลงเลยเด เวลาเดินทางไกลอ่ะ
เออ
เออดีอยู่กัน ดีกับกูกับมึงอ่ะ
เออโหด
โหดอ่ะ หวานเจี๊ยบไปเยอะ
อืมอืมอืม
โอ้หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
อืม ไปทางโน้นดีกว่าเพื่อนทางโน้นดูสดใสกว่าเยอะ
กูว่าน่ะแต่เดี๋ยวนะ
แต่กูจะตายแล้วอะยังไงดี
สดใสไหมล่ะมึง
มันมีเหล็ก
เออแกนึงเพื่อนกูขอดูไลฟ์สดนึง มันโอเคหรือเปล่าตอนนั้น เออดี ดีดีดี
กูมีเสียงรบกวนปะ
นิดเดียว
โทษโทษ นิดเดียวนี่ยังไง ตอนพูดเหรอ
เออใช่เดี๋ยวกูลองเดินนั่นนะ ว่ามันโอเคเปล่า
ตายอยู่ได้ยัดแม่
กูลองฟัง ฟังไงเลย
กูมีเสียงรบกวนปะ
อืม แกมดีแล้วแกม ดีเลยเฮีย
เฟี้ยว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 
สวย สลิวเครื่องเก่ากูเฮีย
แล้วมันหมูเหรอ
เครื่องเก่า
มันหมูเฮียวะน่ะ
ไหนอะ ไหนอะ
นั่นน่ะ หมูสีอะไรก็ไม่รู้เอากูไปหาก่อนแล้วกัน
ซีเทอร์
นี่ อันนี้กูต้อง ลงอย่างระมัดระวังว่าเลือดกูเหลือหลอดไปครึ่งหนึ่ง
ดูเศร้าอย่างวะ
เดี๋ยวกูต้องการ กูต้องการดาบตอนนี้ไม่ให้ไม่ให้ดาบ ขวานก็ได้เฮีย มันคือหมูเว้ย ไม่น่าเล่นวะ ไม่ไหมครับมันน่าเล่นขนาดนี้วะ ไม่เคยคิดไม่เคยฝัน
กว่าน่ะ นั่นกูขอปรับอะไรสักครู่
หมู มึงอย่าดันกูเดี๋ยวกู นี่
ตอกอะ
รอก่อนเลย รอก่อนเลย กูตอบมึงแน่ มันกระพริบวะ
เห็นไหม อะไรกันกระพริบแบบกัน จอให้กูเดา
ไม่ใช่ไม่ใช่จอ เอ เอตอนกด E อ่ะ เอข้างบนอ่ะ เออข้างบนซ้ายข้างบนขวาใช่ไหมของมันตั้งให้มันเป็นโชว์ เอฟ พี เอส กับ
อ่ะ
โชว์อะไรพวกเนี้ยมันกระพริบเฉย
อืม เมื่อแต่ก่อนกูเปิดกูว่าพี่เป็นกระพริบอะแต่ก่อนอะ ตอนนี้ไม่รู้ละแต่เดี๋ยวนะ <laughs> กูว่ากูกำลังหันหันหานะหันดูไอ้ข้างล่างอะแถบข้างล่างว่าเอ้ยมึงอยู่ไหนวะ สืบตายหาแล้ว
เว้ย
ให้มันท้อมันกัน
จริงเหรอเนี่ย เว้ยมาวันแรกก็นี่ละเอาจริงละเดี๋ยวจริงจังละจริงจังละ
จริงเดีย ไม่ใช่แล้วแบบ
เออจริงจังละจริงจังละ
เออ
ตอนแรกกูอยู่ตรงนู้นครับเร็ว
นู่นอ่ะเออตามอยู่ตามอยู่
ทางนี้มาทางนี้มาทางนี้แล้วกันมาทางนี้แล้วกัน
เออ
มันไม่ค่อยน่าสงสัยก็
<laughs>
จัดไอ้แค่นี้ก่อนเลย
ไปเพื่อน หวานใจไปไว้อะ เกมเกมเน็ตดีแล้วเกมเน็ตดีแล้วเฮียกูดีใจว่ะเกมกูกูแบบ
อืม
ชิคกูดีใจกันกูดีใจว่ะ
ไอ้ควาย
<laughs> แต่ควายแหละโอ้ใจตายห่ากูอะ <laughs> ประค้าเหมือนกัน
มึงใช่ไหมเป็นคนทำกู
โทษได้ไหมอะแกม
เออใช่
แกม เน็ตดีป่ะไงดีวะควันระยาวไปไหมหรืออะไรเนี่ย
ยาวเลยก็ได้ แต่ประมาณสี่โมงกูพักไม่พักเดี๋ยวกูต้องไปซ้อม
นี่เพื่อน
ซ้อมฟุตซอล เออฝนก็ตก
ตกไม่หยุดเลยอะ
เพื่อน ช่วยกูหน่อย
เพื่อนนั่นไง